เวรกรรมนั้นมีจริง คนเจ้าชู้พึงระวัง กรรมตามสนองคนมากชู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่น่าจะนำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับท่านที่ขาดปัญญาและศรัทธาผิด เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อหลายปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งซึ่งเกิดปัญหาในครอบครัวหลายอย่างกับผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวจนสุดทางที่จะเยียวยา ก่อนที่จะเล่ารายละเอียดคงต้องเกริ่นถึงความเป็นมาเป็นไปของชายคนนี้เสียก่อน สมมุติชื่อว่าเจ้าของเรื่องว่านายขนองชายคนนี้เป็นบุคคลที่มีบุคลิกค่อนข้างหนักไปในทางนักเลง และมีนิสัยเป็นนักเลงเจ้าชู้ ชอบในทางชู้สาว มักล่อหลอกให้ผู้หญิงตายใจ หลงไหลในตน เมื่อเบื่อก็ทิ้งไปไม่เคยเหลียวแล นายขนองเป็นคนที่มีชื่อเสียงและค่อนข้างมีฐานะดี อีกทั้งเป็นคนมีเสน่ห์ทางวาจาเป็นอย่างมาก ดังนั้นผู้หญิงที่เสียท่าให้ก็เพราะเหตุว่าหลงไหลในชื่อเสียงและคำหวานๆจากนายขนองด้วยความสมัครใจไม่เคยรู้ว่านั่นคือยาพิษที่เคลือบด้วยน้ำตาล ในที่สุดเด็กสาวเหล่านั้นก็ถูกยาพิษจากคำลวงฆ่าตายทั้งเป็น เป็นจำนวนมากเท่านั้น ยังไม่พอ บางคนไม่ระวังเกิดท้องไส้ขึ้นมา นายขนองก็ให้ไปทำแท้งเอาเด็กออกเป็นกรรมซ้ำกรรมซ้อนอีกหลายคน ศีลข้อหนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี ห้ามฆ่าสัตว์ นี่บาปยิ่งกว่า เพราะฆ่าลูกในอกของตนเองนิสิตหญิงหลายคนและครอบครัวของเด็กสาวเหล่านั้นที่ต้องตกเป็นเหยื่อ ต้องมีมลทินต้องเสียใจเพราะหลงในคำชาย การนายขนองมีภรรยาหลายคน การที่คนเราไม่สำรวมระวังในศีล โดยเฉพาะข้อกาเมสุมิจฉาจารา ซึ่งเป็นศีลข้อที่สาม ว่าด้วยเรื่องการไม่ผิดลูกเมียผัว และคนในปกครองของคนอื่นเขาเมื่อเขาไม่อนุญาต ตามที่ได้เขียนบรรยายไว้ในหัวข้อ อาจารย์ใหญ่สอนธรรมะอยู่ไหนนั้นคือความเดือดร้อนย่อมไม่เกิดแต่เฉพาะตัวผู้ประพฤติเท่านั้น แต่มันเป็นกรรมมรดก กรรมเผ่าพันธุ์ตกถึงบริวารทั้งหมดของตน ทั้งคู่รักของตน บุตรธิดาโดยทั่วกัน นายขนองนี้ก็เช่นกัน เพราะการเป็นคนที่มีมากๆในกามไม่เคยสำรวมระวัง และทั้งไม่เคยสำนึกเกรงกลัวต่อบาปกรรมใดๆ เพราะคิดว่าผู้หญิงที่ตกเข้ามาเป็นเหยื่อของตนนั้น ได้ทำการคัดสรรแล้วว่าเป็นเด็กที่ยังไม่เคยผ่านการแต่งงานเป็นหญิงโสด ดังนั้นจึงไม่ผิดศีลในข้อสาม ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดในศีลธรรมอย่างมากมายเพราะความเบาปัญญาและดูถูกกฎกรรม จนในที่สุดปัญหาใหญ่ในชีวิตก็เกิดขึ้น ภรรยาคนสุดท้องหรือว่าเมียน้อยที่นายขนองหลงไหลและรักมากที่สุดของเขา แอบไปมีชายอื่นเรียกว่าเล่นชู้นั่นเอง และก็ได้นำชายชู้นั้นมาขอหญิงที่นายขนองกำลังหลงไหลนี้ไปจากอกตน เท่านั้นยังไม่พอภรรยาหลวงของตนซึ่งอยู่ที่บ้านผู้เป็นแม่ของลูกๆตนก็คบชู้สู่ชายอีกด้วย ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น และได้หอบผ้าผ่อนเงินทองทั้งหมดไปจากเขา ทั้งยังทิ้งหนี้สินไว้ให้เขาต้องตามแก้ไขจำนวนมหาศาล ทำเอานายขนองแทบเป็นบ้า หัวใจแทบล้มเหลวเพราะถูกภรรยานอกใจในเวลาเดียวกันทีเดียวสองคน บวกกับมีหนี้สินท่วมตัว ทรัพย์สินที่ไว้ใจให้ภรรยาที่บ้านตนรักษาก็ถูกยักยอก ล้างผลาญจนสิ้นเนื้อประดาตัว นายขนองช็อกเข้าโรงพยาบาล เมื่อหายดีก็คิดแก้แค้นภรรยาน้อยของตน โดยไปปรึกษาผู้คงแก่วิชาไสยศาสตร์ ผู้มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยขณะนั้น ปัจจุบันอาจารย์ขมังเวทผู้นี้กำลังรับกรรมที่ตนก่อไว้อยู่ในคุก ด้วยคดีข่มขืนผู้หญิงนั่นเอง โดยทำการปั้นหุ่นลงอาคมหมายเอาชีวิตของภรรยาน้อยนั้น ขณะเดียวกันในวันทำพิธีก็ได้พาน้องสาวแท้ๆของตนไปด้วย นายขนองและน้องสาวได้ร่วมกันทำพิธีโดยมีจอมขมังเวทที่กล่าวถึงเป็นผู้ประกอบพิธีให้ ขณะนั้นผู้เป็นน้องสาวของนายขนองปวดศีรษะมากจึงให้จอมขมังเวทลงอาคมสักยันต์ลงน้ำมันว่าเป็นการรักษาโรคเวรโรคกรรมที่เป็นอยู่ให้หายไปบริเวณขมับ น้องของนายขนองสังเกตเห็นว่าขณะที่ทำการสักน้ำมันอยู่นั้น จอมขมังเวทผู้นี้จ้องมองตนด้วยสายตาเจ้าชู้ โลมเลียชอบกล เมื่อกลับมาถึงบ้านก็รู้สึกผิดปกติ จึงเล่าให้นายขนองฟัง นายขนองใจคอไม่ดีจึงให้น้องของตนบวชชีแก้กรรมทันที แต่ที่น่าแปลกคือ ผมของน้องสาวนายขนองเมื่อปลงผมแล้วนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่นายขนองจะนำไปลอยน้ำนั้น ได้แก้ผ้าห่อผมออกดู ก็ตกใจเป็นอย่างมาก เพราะพบหนอนในเส้นผมหลายตัวยั่วเยี้ยน่าขยะแขยงเป็นอย่างยิ่ง ทุกตัวสัตว์ย่อมตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ทำดีย่อมได้ดีจริง ทำชั่วย่อมได้รับชั่วเป็นรางวัลจริงเช่นกัน